พาไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเวียดนามกันหน่อยครับ ชาวเวียดนามเองพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าพายุลูกนี้เนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายรุนแรงมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชม น้ำเนี่ยนะครับก็ท่วมกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามนะครับแต่อิทธิพลของมันเนี่ยหนักถึงขนาดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แล้วก็ยังมีผู้สูญหายอีกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คนครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทางการกรุงฮานอยเมืองหลวงของเวียดนามเนี่ยนะครับตอนนี้ต้องมีการอพยพประชาชนหลายพันคนที่อาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำแดงที่ตอนนี้ไหลเอ่อล้นเข้าท่วมถนนหนทางในเมืองหลวงแห่งนี้ไปแล้วนะครับเป็นช่วงไม่กี่วันหลังจากพายุไต้ฝุ่นยางิพัดถล่ม พื้นที่ทางตอนเหนือของเวียดนาม จนทำให้เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มในหลายพื้นที่ ยอดผู้เสียชีวิตล่าสุดตอนนี้มีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับขณะที่ยังมีผู้สูญหายอีกราวหนึ่งร้อยสี่สิบคน ประชาชนในเวียดนามบางคนบอกเลยนะครับว่าพายุลูกนี้นั้นถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี และนอกจากนี้พายุยางิเองยังสร้างความเสียหายแก่โรงงานและโกดังหลายแห่งในกรุงฮานอย ซึ่งเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมของเวียดนามด้วย ตอนนี้ทั้งหมดจมอยู่ใต้น้ำนะครับแล้วก็ต้องปิดตัวลงซึ่งคาดว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์กว่าจะสามารถกลับมาเริ่มปฏิบัติการได้เต็มรูปแบบอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็จะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกด้วยนะครับเนื่องจากว่าเวียดนามเนี่ยตอนนี้ก็เป็นฐานการผลิตสินค้าขนาดใหญ่ที่ส่งไปยังสหรัฐยุโรปและประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆครับ